สวัสดีจ้าอยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะนี่ค่ะ หลังจากกลับมาจากทำงานเนาะค่ะ มาทำกระทงก่อนค่ะอันดับแรกนี่ค่ะ ทำกระทงเนาะค่ะ อันนี้หุ่น เสร็จแล้วของย่านี่
ทำแล้ว ใช่เสร็จแล้ว
<laughs> สวยมากสวยมากสวยมาก นี่ค่ะ เดี๋ยว
แล้วเวลาเสร็จก่อนเด้อหลังทำแล้วก็ก่อนทำ
หลังทำก่อนทำจ้ะเดี๋ยวจะ น้องตั้นจะลุยทำกระทงแล้วค่ะ นี่ค่ะ หลังเลิกงานมาเนาะค่ะ ก็ทำกระทงค่ะ ด้วยใบตองจากกล้วยตานี สีเขียว สีเขียวสดสวยงามเนาะค่ะ เริ่มทำเนาะค่ะ พับ ตามใจชอบนะคะ คือทำแบบง่ายๆเนาะค่ะ น้องตั้นจะทำกระทงแบบง่ายๆค่ะ เฮ็ดจะธรรมชาติล้วนๆเนาะค่ะ คือมีปีกล้วยเนาะค่ะ ต้นกล้วยใบตองค่ะ เริ่มทำกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะใกล้เสร็จแล้วเนาะค่ะ จะทำแบบง่ายๆนะคะ ซาวคุ้มเนาะค่ะ นี่ค่ะ กระทงซาวคุ้มเนาะค่ะ นี่มาดูกระทงของน้องตั้นเนาะค่ะ นี่มาหลังจากเลิกงานมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทำกระทงนี่ค่ะ โอ้ยอลังการ ค่ะ แสงสว่าง ใส่เทียนอ้อมกระทงเลยค่ะ สร้างแสงสว่างเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หาเงินหาคำก็ให้คล่องงานการ อะไรก็ให้ มีไม่ขาดสายเนาะค่ะ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาเนาะค่ะนี่ สวยไหมน้องเวฟสวยไหม
สวย
อย่างใหญ่อลังการเลยเนี่ย กระทงของเมตันเนี่ยเห็นไหม
สีสันเท่วะ
คุ้มเตรียมตัวจะไปลอยกระทงแล้วค่ะ สร้างจันกระทงอยู่เซอร์
ว้ายไม่ได้ลอยได้ปีนี้ลอยผู้เดียว
อ๋อสร้างจันที่ลอยคนเดียวค่ะ นี่นี่เนี่ยเนี่ยนี่
โอ้ลอยคนเดียวเหมือนกันกับหลาน
ลอยคนเดียว
ลอยคนเล่นกับหลาน
ลอยคนเดียวกับหลานโอ้กระทงของย่านีนี่ค่ะ สวยมากค่ะทำจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ ปีกล้วยเนาะค่ะ นี่สองอย่างโอ้ยธรรมชาติล้วนๆค่ะ ดอกบัวอย่างสวยงามค่ะ ค่ะ พร้อมแล้วนะคะรถถอยมาแล้วค่ะ พร้อมจะไปลอยกระทงอะไรนะเนี่ยไปลอยกระทงปล่อยเผื่อก็
ปล่อยทุกข์ปล่อยยาก
ปล่อยทุกข์ปล่อยยากออก <laughs> ก็เลยแต่ความสบายสบายเนาะ <laughs> นี่ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ออกไปแล้วนี่ค่ะ
ปล่อยยาก
ไปทุกข์ปล่อยยากเนี่ยนี่ว่า <laughs> กระทงน้องตุ๊บตับ ไหน นี่ค่ะ โอ้โห สวยสวยน้องตุ๊บตับจะไปลอยกับใคร
อาลิสเนี่ยเว้ย
ไปแล้วน้องตุ๊บตับไปแล้ว <laughs> ค่ะกระทง น้องตั้นเนาะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมลอยค่ะ หลังจะเลิกงานมาก็รีบทำเลยนะคะ นี่ค่ะไต่ความสว่างให้กระทงเนาะค่ะ ช่างเทิดเพิ่นไต่เทียนเนาะค่ะ จุดความสว่างเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไต้เทียนแสงสว่างเนาะค่ะ นี่เห็นดอกหนึ่งยังมีไตนะนั่นนะนั่นนะ ข้างผู้ นี่ค่ะพร้อมไปลอยแล้วค่ะ ลอยกระทงปล่อยความทุกข์ความโศกสิ่งไม่ดีให้ออกไปเนาะค่ะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะค่ะ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในครอบครัวครอบครัวให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะ แล้วค่ะลอยแล้วเป็นอะไรล่ะ นี่อย่างสวยงามค่ะ ไปแล้ว โอ้ มีเองเลยพอดีงามเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะไปแบบสง่างามเลยค่ะ นี่ แสงสว่างให้นำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวเนาะค่ะ สิ่งไม่ดีให้ออกไปไกลๆนะคะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเนาะค่ะ ให้มีความสุข ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกเข้าไปไกลๆนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เงินทองหลั่งไหลเข้ามา มีงานทำตลอด มีเงินใช้ตลอดปีตลอดชาติ ตลอดปีตลอดชาติเนาะค่ะ มีเจ็บมีไข้เนาะค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ให้สุขภาพแข็งแรง ไปแบบสวยๆงามๆเลยค่ะนี่ กระทง กลับจากทำงานเนาะค่ะ ก็รีบทำกระทงเลยค่ะ โอ้ มีแม่นกระทงหลงทางเด้อค่ะ ผุนลอยไปหาหมู่อยู่เนาะค่ะ <laughs> ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้า กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่าน ทุกกำลังใจที่ให้กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย คิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาจ้า กราบขอบพระคุณมากค่ะ